สวัสดีครับ วันนี้ผมมี tool free นะครับที่จะช่วยให้ทุกคนจับเทรนด์เรื่องของการตลาดต่างๆนะครับเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราจะลงทุนในส่วนไหนนะครับหรือคนที่เป็นสาย content creator เนี่ยก็รู้ว่าเราจะทำ content เรื่องอะไรนะครับและถ้าเกิดว่าคุณมีความคิดที่อยากจะขยายสาขาต่างๆนะครับคุณจะหาข้อมูลจากไหน นี่ก็อาจจะเป็นแหล่งข้อมูลหนึ่งครับที่คุณสามารถใช้ในการอ้างอิงได้ครับและที่สำคัญคือ tool นี้ใช้งานฟรีครับวันนี้มาดูกันเลยครับว่า tool นี้จะเป็นอะไรและใช้งานง่ายแค่ไหนครับและ tool ที่ผมจะพาทุกคนมารู้จักในวันนี้เนี่ยมี 2 ตัวนะครับตัวแรกก็คือเจ้า Google Trends นะครับตัวที่ 2 ก็คือ wisesight Trend ซึ่งเป็นของคนไทยนั่นเองครับซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะทำให้เรารู้จักเทรนด์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวเราได้นะครับโดยเจ้า Google Trend เนี่ยก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับเป็นของ Google นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเอาข้อมูลนะครับมาจากในแพลตฟอร์มของ Google เองนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่มีคนมา search Google นะครับมีตอนที่คนค้นหาข้อมูลจากผ่านทาง map ผ่านทาง Image หรือผ่านทาง YouTube ก็ตามนะครับมันก็จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็มาวิเคราะห์ให้เรานะครับส่วน wisesight Trend นะครับก็จะดึงข้อมูลมาจากโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Twitter YouTube และก็ Facebook ครับแล้วรู้เทรนด์ไปแล้วมันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับมันดีต่อธุรกิจของเรายังไง ก็ต้องบอกว่ามีข้อดีอย่างหนึ่งครับก็คือถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาข่าวที่มันเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะครับหรือเรื่องที่มันเป็นเทรนด์อยู่ในตอนนี้เนี่ยเอาเข้ามาจับกับธุรกิจหรือ product ของเรานะครับมันอาจจะทำให้มีคนเนี่ยสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยก็อยากที่จะดันข้อมูลของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโอเคนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาที่เว็บ Google Trend ได้เลยนะครับโดยเข้ามาที่ trend.google.co.th นะครับซึ่งเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอ description เลยนะครับโอเคครับเข้ามาเบื้องต้นนะครับเราก็สามารถเลือกประเทศที่เราอยู่ได้นะครับว่าเราอยากให้เห็นเทรนด์เนี่ยของประเทศอะไรนะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ประเทศไทยนะครับก็ใส่เป็นไทยตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเราเลื่อนลงมาครับเราก็จะเห็นตรงนี้ครับก็คือเทรนด์ที่มาแรงที่มีการค้นหาล่าสุดนะครับซึ่งเราก็สามารถดูได้นะครับว่ามีเทรนด์อะไรอื่นๆอีกบ้างนะครับโดยการกด more ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะแยกเทรนด์แยกเป็นตามวันเลยนะครับอย่างวันศุกร์ที่ 28 นะครับก็จะมีเรื่องของเทรนด์เรื่องแมนยูนะครับสุพนาจิตตลีลานี่คือใครครับเนี่ยแล้วก็เราสามารถดูตามวันได้ครับว่าแต่ละวันเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากเห็น detail ของเทรนด์นั้นๆเนี่ยเราก็กดลูกศรตรงนี้ break down ลงมาได้นะครับแล้วกดข่าวที่เกี่ยวข้องเพื่อไปอ่านข่าวนั้นๆได้ครับโดยแต่ละเทรนด์นะครับมันก็จะมีคีย์เวิร์ดที่คนใช้ค้นหาอยู่นะครับเราสามารถกดลูกศรข้างหลังเนี่ยลงได้ว่าข้อความที่เกี่ยวข้องกับเทรนด์เนี่ยคือคำว่าอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับบัวขาวกับซาโตะเนี่ยมันก็จะมีคำที่เขาค้นหากันล่าสุดเนี่ยคือคำคำนี้พวกนี้นะครับนี่ก็คือเป็นคีย์เวิร์ดที่เวลาที่เราคอนเทนต์เนี่ยเราก็ควรจะเอาคำพวกนี้ไปใส่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเกาะกระแสของข่าวเหล่านี้นะครับและถ้าเกิดว่าเราอยากรู้คีย์เวิร์ดอื่นๆล่ะที่อาจจะไม่ได้เป็นเทรนด์นะครับเราก็สามารถใส่ที่ช่องค้นหาข้างบนได้เลยนะครับหัวข้อสำรวจอื่นๆสมมุติถ้าเกิดว่าผมใส่คำว่าชาไข่มุกนะครับแล้วมันจะมีให้เลือกเลยนะครับว่าชานมไข่มุกเนี่ยที่เราจะหาเนี่ยมันคือเครื่องดื่มใช่ไหมบางทีมันอาจจะเป็นชื่อคนก็ได้นะครับในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าชานมไข่มุกที่เราจะค้นหาเนี่ยเป็นเครื่องดื่มเราก็กดอันนี้เลือกอันนี้ได้เลยนะครับมันก็จะบอกเทรนด์ครับว่า เทรนด์ตอนนี้ของการค้นหาชานมไข่มุกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง จะเห็นได้ว่ามัน peak เนี่ยในช่วงเดือนเมษาเลยนะ24ถึง30 อันนี้คือมีคนค้นหาเยอะ 100เนี่ยไม่ได้แปลว่าจำนวนค้นหาต่อวันนะครับ เพียงแต่ว่ามันคือเทรนด์ที่เกิดขึ้นเทียบกับในช่วงต่างๆ ตลอดเวลาที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยเราสามารถเลือกช่วงเวลาข้างบนนี้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเราอยากดูแบบ 5 ปีเลย เราจะเห็นได้ว่ามันก็จะไป peak อยู่ช่วงประมาณปี 62 นะ เป็นช่วงที่ชานมไข่มุกเนี่ยเป็นกระแสมากๆนะครับ ร้านเปิดกันเยอะๆนะครับ แล้วก็มา peak อีกทีนึงตอนธันวาปี 63 นะครับ แล้วก็เดือนเมษาก็ยัง peak อยู่เนาะ จะสังเกตได้ว่าเทรนด์เนี่ยมัน down ลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีช่วง peak ของแต่ละปี ก็ถ้าเกิดว่าดูเทรนด์5ปีแบบนี้เราก็จะรู้ว่าธุรกิจชานมไข่มุกเนี่ยจะค่อนข้างลดลงเนาะ เราจะเห็นสาขาที่ลดลงของแฟรนไชส์ต่างๆ ยี่ห้อที่อาจจะเหลือแค่แบรนด์ใหญ่ๆแล้ว แต่ถามว่ายังมี demand ไหมก็ถ้าดูเทรนด์อย่างเงี้ยก็ถือว่ายังมี demand นะครับ เพราะว่าก็ยังมีการค้นหาอยู่เยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะหาไอเดียธุรกิจเนี่ยว่าเราอยากจะทำการตลาดให้กับแบรนด์เรายังไงเนี่ยเราก็สามารถใช้ Google Trend เรื่องของการสำรวจคีย์เวิร์ดแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าผมทำธุรกิจร้านบุฟเฟ่ชาบูสุกี้เนาะผมอาจจะใส่คีย์เวิร์ดคำว่าชาบูชาบูนะแล้วก็เลือกเป็นอาหารนะครับเราก็จะดูเทรนด์เราก็จะเห็นนะครับว่ามันก็ขึ้นขึ้นลงลงเนาะอาจจะมีเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ ถ้าดูเทรนด์จากทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราสามารถดูข้างล่างนี้ได้ครับว่ามันมีคีย์เวิร์ดไหนคำค้นหาที่เขาค้นหาเกี่ยวกับชาบูบ้างนะครับชาบูใกล้ฉันตี๋น้อยเนี่ยมาแรงมากนะครับบุฟเฟ่ใกล้ฉันชาบูใกล้ฉัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือคีย์เวิร์ดทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจชาบูสุกี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะทำเว็บไซต์นะครับ หรือคุณจะโพสต์ข้อมูลลงใน Facebook หรือทำคอนเทนต์ใน YouTube เนี่ยคุณควรที่จะใส่คีย์เวิร์ดเหล่านี้เข้าไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรับคนละครึ่งด้วยก็ควรจะเน้นคีย์เวิร์ดเรื่องของคำว่าคนละครึ่งนะครับเราก็จะเห็นได้ครับว่าร้านไหนเนี่ยที่เขาทำการตลาดดีเป็นกระแสนะครับ อย่างที่เราเห็นเยอะๆตอนนี้ก็คือเป็นสุกี้ตี๋น้อยเนาะเราอาจจะเอาคีย์เวิร์ดเขาเนี่ยมาเล่นได้ด้วยนะครับว่าชาบูร้านเราเนี่ยอยู่ใกล้ร้านสุกี้ตี๋น้อย <laughs> เพื่อเป็นการที่เวลาคน search ตี๋น้อยเนี่ยเขาอาจจะเห็นเราไปด้วยนะครับมีอันนึงน่าสนใจนะครับก็คือคีย์เวิร์ดคำว่าเกมชาบูหม้อไฟครับซึ่งเกมชาบูหม้อไฟเนี่ยมันก็คือเกมนี้ครับเกมหม้อไฟแห่งความสุข My Hot Pot Story นะครับซึ่งคนเขาจะมันก็เป็นเกมให้คนเนี่ยมาเล่นเพื่อเปิดร้านชาบูใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นกระแสมากๆเราอาจจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์การตลาดก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าคนเห็นเยอะเนี่ยเราก็ไปโพสเลยครับว่าถ้าใครมากินที่ร้านเรานะแล้วเล่นเกมชาบูหม้อไฟนะตั้งชื่อเป็นร้านเรานะคุณได้ลดไปเลย 5% 10% หรือมีของแถมอะไรให้แบบนี้ก็ได้นะครับเป็นการเล่นกับกระแสนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องเสียเงิน boost post นั้นเลยก็ได้คนก็จะเห็นเยอะนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่เราสามารถเอาเทรนด์ข้อมูลเนี่ยมาดูว่าคน search เรื่องอะไรแล้วก็มาทำเป็นไอเดียการตลาดได้ครับและก็ข้างบนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราสามารถเปรียบเทียบคีย์เวิร์ดที่ search ได้ด้วยนะครับว่าคีย์เวิร์ดแต่ละคีย์เวิร์ดเทียบกันแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยมาแรงกับอะไรในช่วงไหนบ้างนะครับอย่างเช่น สมมุติถ้าเกิดว่าผมมีโจทย์ครับว่าผมอยากจะเปิดแฟรนไชส์ร้านชานมไข่มุกเมื่อกี้นะครับหรือจะไปเปิดแฟรนไชส์ร้านเครปดีนะครับเราก็มามันก็จะมีเทรนด์มาเทียบกันให้นะครับว่าในแต่ละ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเทรนด์เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราโฟกัสที่ 12 เดือนที่ผ่านมาดีกว่าจะเห็นได้ว่า ใกล้เคียงไม่แตกต่างนะกันเนาะลงมาดูข้างล่างนะครับเราสามารถเลือกตามจังหวัดของเราได้ด้วยเนาะเราจะเห็นได้ว่าอย่างจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยคนสนใจเรื่องชานมไข่มุกมากกว่านะกรุงเทพเนี่ยก็เป็นชานมไข่มุกเหมือนกันนะครับสมมติถ้าเกิดว่าผมอยากรู้ว่าจังหวัดไหนคนสนใจเรื่องเครปเยอะแม่ฮ่องสอนนี่เครป 100% เลยนะพังงาก็เป็นเครป 75% นะครับเนี่ยเราก็จะรู้ครับว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยคนค้นหาเรื่องอะไรและไม่ค้นหาเรื่องอะไรนะแล้วถ้าเกิดว่าเราสนใจอย่างนี้ผมกดที่จังหวัดนครราชสีมาเนาะมันก็จะบอกมาครับว่าความสนใจในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเป็นยังไงครับก็จะเห็นได้ว่าใกล้เคียงกันนะแต่ว่าเครปเนี่ยอาจจะเหนือกว่านิดหน่อยในช่วงหลังนะครับแต่โดยรวมแล้วใกล้กันมากนะครับเพราะฉะนั้นแทบไม่มีผลเนาะแล้วก็มันก็จะบอก keyword ข้างล่างเหมือนกันนะครับว่าคนในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเขาสนใจ keyword ในเรื่องของเครปเนี่ยเรื่องอะไรบ้างนะครับสมมติถ้าเกิดมันเป็นยี่ห้อแฟรนไชส์นะครับคุณก็สามารถไป search หาข้อมูลแล้วก็อาจจะเอาแฟรนไชส์นั้นๆมาลงได้นะครับเพราะว่ามีคนในจังหวัดของคุณเนี่ยสนใจนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งที่ทำได้นะครับก็คือสินค้าบางอย่างเนี่ยมันเป็น seasonal เนาะแต่ว่าเราอาจจะจับ seasonal เนี่ยยากนิดนึงเนาะเพราะไม่รู้ว่าช่วงไหนเนี่ยคนจะฮิตเรื่องของอะไรนะครับสินค้าบางอย่างเนี่ยขายดีในบางช่วงเนาะแล้วก็ขายไม่ดีในบางช่วงนะครับเพราะฉะนั้น Google Trend เนี่ยเขาก็จะช่วยจับเทรนด์ให้ได้นะครับซึ่งตอนนี้มันก็แม่นมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่าคนเวลาจะซื้ออะไรเนี่ยเขาก็ต้องมา search Google กันเกือบทั้งหมดนะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันเนาะอย่างเช่นตอนนี้เริ่มใกล้หน้าหนาวแล้วเราอยากรู้เลยครับว่าเจ้าเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมันเทรนด์เป็นยังไงเนี่ยเรามาดูกันนะเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับเป็นหัวข้อเนาะทุกคนจะเห็นได้นะครับว่าคน search เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ search ตลอดทั้งปีนะครับแต่เขา search แค่บางช่วงนะอย่างนี้เราจะเห็นได้ว่ามันจะเกิดขึ้นประมาณเดือนธันวานะครับอันนี้ก็เป็นเดือนธันวาอีกแต่ว่าปี63เนี่ยไม่ค่อยมีคน search ครับแปลกเหมือนกัน peak นี้อยู่ที่เดือนตุลาด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเทรนด์ในแต่ละปีมันไม่เหมือนกันจริงๆนะครับอย่างเงี้ยอยู่ที่ธันวาแต่ว่าเร็วมาหน่อยนะ28ถึง4แต่ว่าปีนี้ครับเราจะเห็นได้ว่ามันเริ่มขึ้นไปละตุลาเนี่ยแสดงว่าตอนนี้คนเริ่ม search เทรนด์เครื่องทำน้ำอุ่นแต่เราจะเห็นนะครับว่ามันมีการ predict trend นะครับว่ามันจะร่วงลงมาแสดงว่าอาจจะยังไม่ได้ขึ้นเนาะทำการตลาดได้แต่อาจจะไม่ได้ปังขนาดนั้นนะครับอันนี้คือ Google มันเดานะว่าเทรนด์มันจะลงก็เราก็สามารถเอาข้อมูลนี้ครับไปทำข้อมูลการตลาดได้นะว่าตอนนี้เราอาจจะทำโปรโมชั่นเกี่ยวกับเครื่องทำน้ำอุ่นดีไหมนะครับอย่างนี้เราจะเห็นได้ว่าคนอาจจะยัง search ไม่เยอะแล้วแหละอาจจะพักไว้ก่อนแล้วไปดูตัวอื่นและมีข้อมูลอีกอันนึงนะครับก็คือเราสามารถใช้เจ้า wisesight Trend ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอ description นะครับเข้ามานะครับเราจะเห็นได้เลยครับว่ามันจะดึงข้อมูลจากโซเชียลมีเดียมาให้เราเลยนะครับก็คือมันสามารถมอนิเตอร์โซเชียลมีเดียต่างๆในบ้านเราได้นะครับและแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มของคนไทยด้วยนะครับมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่อยากจะเสพข่าวใน industry ของเรานะครับเช่นถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยคุณอยากรู้ว่าในแวดวงร้านอาหารเนี่ยตอนนี้มีอินโนเวชันมีใครคิดค้นอะไรใหม่ๆแล้วคนแบบเป็นกระแสมากๆเนี่ยคุณสามารถมอนิเตอร์ในนี้ได้เลยนะแล้วคุณสามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจร้านอาหารนะคุณสามารถเลือกด้านบนได้เลยนะครับเลือกเป็น Eat นะครับก็จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับอาหารการกินต่างๆเนี่ยครับเราจะเห็นครับว่าตอนนี้คน เน้นเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับฮาริโบะนะครับ มีกระแสขึ้นมาเราอาจจะเอามาทำเป็นหนึ่งในเมนูของหวานของร้านก็ได้นะครับ ที่เชียงคานนะครับ มีอันนี้อะไรเนี่ยน่ากินมากๆมีชีสเค้กนะครับ อย่างเงี้ยก็คือเป็นสิ่งที่เป็นกระแสอยู่นะ เราสามารถเอามาทำคอนเทนต์ได้เลยนะครับ อาจจะไป co กับเขาก็ได้นะครับ อาจจะซื้อมาก็ได้นะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องอาหารอย่างเดียวนะครับ คุณสามารถดูเรื่องอื่น ๆ ได้ด้วยเนาะ เรื่องคริปโต เรื่องบันเทิงนะครับ หรือด้านซ้ายเนี่ยเขาจะแยกเป็น industry ให้เราเลยนะครับ เรื่องของเครื่องดื่มนะครับ เรื่องของ Delivery เรื่องของของหวานสมมุติถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน industry ของหวานนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีแบรนด์ใหญ่เนี่ยเขาทำการตลาดอะไรที่มันเป็นกระแสบ้างนะ เผื่อเราจะไปทำตามเขาได้ เช่นตอนนี้ก็จะเป็นเทรนด์ฮาโลวีนนะ ก็จะมีคนทำเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮาโลวีนเยอะแยะมากมายนะครับ เราอาจจะดูได้ว่าเฮ้ยอันไหนเนี่ยมันเหมาะกับธุรกิจของเรานะครับ สามารถเอามาใช้เป็นไอเดียการตลาดได้นะ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ คลิปนี้หวังว่าทั้งเครื่องมือจับเทรนด์ทั้งคู่นะครับ ทั้ง wisesight Trend และ Google Trend เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเจ้าของธุรกิจหลายอย่างที่อยากจะหาไอเดียในเรื่องของการทำไอเดียการตลาดนะครับ หรือแม้แต่คนที่เป็น content creator เองนะครับ อยากรู้ว่าช่วงนี้เนี่ยมันมีอะไรที่เป็นกระแสบ้างไม่อยากที่จะเข้าไปนั่งเสพสื่อนะครับ สามารถใช้เครื่องมือจับเทรนด์พวกนี้ในการลดเวลาการทำงานของเราได้ทันทีนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียนะครับ เอาไปปรับใช้กับธุรกิจของเรานะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการทำธุรกิจครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ